เปิดเตะมุมเองเลยครับปั่นมาลูกนี้เสาแรกเช็ดแต่ว่าไม่ตรงครับ ผู้ตัดสินมองว่าบอลไปโดนตัวประกบนะครับไปโดนผู้เล่นบุรีรัมย์นะครับ บอลไปโดนพรรษานะครับทำให้ราชบุรีครับได้เตะมุมอีกครั้งนึงครับ คราวนี้เปิดจัดมาก็ยังไม่ผ่านครับ บอลที่สุพนัทช้าครับเสร็จเลยครับเอาละครับสรวัตรหยอดเลยโรยมาเสาสองจักรพันธ์เอาบอลลงจักรพันธ์คืนดาเลขวาจริงลูกนี้ติดบล็อกครับ ยังได้อยู่ดาเลซัดอีกทีนึงคราวนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ครับราชบุรีขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
โอ้ปวนเปี้ยนปวนเปี้ยนนี่เอาจนได้ครับดาเลโอ้โหยิงลูกนี้นี่ดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูอย่างศิวรักษ์เทศสูงเนินเนี่ยโดนบังอยู่ด้วยนะครับ บอลเรียดๆครับแต่ว่าเสียบเสา สวยงามครับจังหวะนี้ เดี๋ยวดูนะครับภาพช้า
ใช้โอกาส2ครั้งนะครับ จากจังหวะที่ได้ลูกเตะมุม2หนติดต่อกันนะครับ แดนเลครับขวาลูกนี้
เป็นประตูที่3ของเจ้าตัวนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับภาพช้าไปตัดบอลมาได้นะครับแล้วสรวัตรหยอดเข้ามาลูกนี้เป็นจักรพันธ์เลยครับ ไหลกลับคืนมาให้ดาเลซัดลูกนี้จังหวะแรกติดนะครับแล้วดาเลมากดอีกทีด้วยขวาลูกนี้เสียบมุมเข้าไปเลยครับ
ช็อต2ก็เจอบังนะครับเนี่ยครับยิงฝ่าบล็อกของชิติพัฒน์แล้วก็เลบินซูลาก้านะครับ จริงๆจังหวะแรกก็ตรงกรอบด้วยนะครับแต่ว่ามันไป โดนบล็อกก่อนนะครับโดยชิติพัฒน์คราวนี้จังหวะ2ยิงฝ่าบล็อกไปเลยครับ ประตูนี้ก็น่าจะเรียกความมั่นใจกับเจ้าตัวได้พอสมควรเลยครับแดนเล ราชบุรีครับที่เกมดีกว่าตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับ ขึ้นนำจนได้ครับ 1-0 นาทีที่54